สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมมารีวิวลูกพลับนะครับผม น่าตกใจมากมันคือลูกละ ห้า บาทครับผม ตามตลาดนัดทั่วไปครับผม ลูกละ ห้า บาท ลูกใหญ่เหมือนกันครับผมครึ่งกำปั้นครับผม ครับผมแม่ค้าบอกว่าหวานกรอบนะครับเดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะครับผม น่าจะเป็นลูกพลับทางเหนือนะครับผมไม่ไม่น่าจะเป็นนำเข้าจากจีน เราลอง แกะชิมกันครับ เนื้อแน่นมากเลยนะครับ เนื้อแน่น เปลือก เปลือกบางครับ กลิ่นหอมมากเลยนะครับกลิ่นหอมในตัวเลยครับ ว่าเป็นพลับเป็นพลับของ พลับไทย ผมก็ดูไม่เป็นนะครับไงพลับไทย ลองดูชิ้นหนึ่งนะครับผม ลองดูนะครับชิ้นหนึ่งครับผม หวานหอมมากเลยนะครับ เยี่ยมมากครับ โอเคกันเจอกันในผลไม้ ชุดต่อไปนะครับวันนี้โอเคครับ หอมหวานมากครับ